อธิษฐานอุทิศบุญ100 บาทใช่ไหมจ๊ะ อันนี้ผมมอบพวงเงินพวงทองให้ขอโทษด้วยนะสาธุนะเอาติดรถติดเรือติดบ้านติดกิจการนะจ๊ะหายได้ไหมเพราะต่างต่างรวยมาเลยด้วยนะจ๊ะเนาะ ช่วงนี้ผักขึ้นแล้ว100 เนื้อปลาหมดแล้วนี้ ก็ถึง
นะครับอนุโมทนาด้วยนะ วันนี้ครับหลายคนเดินทางมา สวัสดีครับขอต้อนรับนักแสวงบุญมาลูกชายครับลูกชายวันนี้แบบแต่งชุดเต็มสูทเลยครับและนี่ชักใหญ่ขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเนี่ย <laughs> นะครับอนุโมทนาใส่ตู้บุญครับทองครับเป็นแผ่นทองครับแล้วแต่ศรัทธาจะสร้างบุญนะครับแต่ศรัทธาจะสร้างบุญเพราะแผ่นทองนี้เราไม่ตั้งราคาจริงเราแจกฟรีแต่คนมีศรัทธาจะทำบุญก็ตามศรัทธามาเป็นเจ้าภาพแผ่นทองร่วมกัน ส่วนโพเงินโพทองบูชาคุณพระคุณพ่อแม่นะครับเราตกน้ำไม่ไหลเราตกไฟไม่ไหม้วันนี้เรามีบ้านอยู่เรามีอู่นอนเรามีที่อยู่ที่กินที่ดินอาศัยก็แล้วแต่ศรัทธาจะสร้างบุญนะครับทำบุญใครทำใครได้ ยิ่งให้ยิ่งมีเพราะว่าการจัดนี่เราไม่ได้จัดเป็นชุดนะครับเราไม่ตั้งราคาบางคนมา 1,000 มี100 500 200 บางคนก็รับไปฟรีๆเราไม่ว่ากันเพราะเราแจกก็เป็นเครื่องสักการะแต่หลายคนนี่อยากจะเป็นเจ้าภาพแผ่นทองร่วมกันก็ใส่ตู้ธนาคารบุญจะเป็นช่องสีเหลืองเอาแล้วนะนี่นะครับกำลังซุกกำลังโซนนะครับเด็กรุ่นนี้ได้จับให้ดีมองให้ดีนะครับแต่อย่าปล่อยให้เดินคนเดียวเพราะเขาไวมาก จะปาดเปรียวมากจะปาดเปรียวมากเลยนะครับเด็กรุ่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูนะหมอกเริ่มลงแล้ว สวัสดีครับคุณน้องแผ่นทองจุดนี้ครับและเครื่องสักการะจุดนี้เลยจะได้เป็นจุดรับบุญเพื่อไปปิดทองรอยพระบาท ถ้าส่วนใครจะถ่ายรูปยังไงแชร์กันไปนะครับว่า 5 เมษายนปิดงาน 5 เมษายนนะครับวันนี้หลายกลุ่มหลายคณะตอนนี้มากัน 55 จังหวัดแล้วจะจังหวัดไหนครับคณะนี้ ฉะเชิงเทราและชื่นใจนี่มาซ้ำโมทนาสาธุครับมาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพเดี๋ยวรับพวงเงินพวงทองเป็นคนละชุดพวงเงินพวงทองบูชาคุณพระคุณพ่อแม่นะครับไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องบุญใครมีน้อยมี
คุณวิรัตชุรีพันธ์มากและครอบชุรีพันธ์พุ่มมากและครอบครัวเศรษฐี500 ล้านเป็นเจ้าภาพบรรพชาสามเณรเจ้าค่ะขอให้ท่านเป็นเศรษฐี500 ล้านทุกภพทุกชาติตรงนี้ตลอดไปครับ